สถานการณ์นะคะของการล่าแล้วก็ค้าสัตว์ป่าในบ้านเราเองค่ะตอนนี้คุณผู้ชมต้องยอมรับนะคะว่ายังมีอยู่มากในหลายพื้นที่และรุนแรงด้วยรวมทั้งนะคะในเรื่องของการลักลอบนำเข้าบรรดาซากสัตว์ป่าจากต่างประเทศโดยใช้ประเทศไทยนั้นเป็นทางผ่านในส่วนนี้นักอนุรักษ์ช้างไทยค่ะและผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่านะคะบอกว่าสาเหตุก็มาจากประเทศไทยมีขบวนการที่ทำกันเป็นเครือข่ายใหญ่ในระดับภูมิภาคเอเชียเลยโดยเจ้าหน้าที่รัฐเองก็มีส่วนรู้เห็นนะคะเรื่องนี้จะได้ไปติดตามรายละเอียดค่ะจากรายงานพิเศษเปิดโปงขบวนการค้าสัตว์ข้ามชาติค่ะ
การลักลอบค้าสัตว์ป่ายังคงเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติที่ไทยจะต้องเร่งตัดทำลายวงจรขบวนการนี้ ล่าสุดที่มีการจับกุมร้อยตำรวจเอกสมควรบัวสวัยรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.สะเดาจังหวัดสงขลา ลักลอบขนงาช้างแอฟริกันที่เจ้าตัวสารภาพว่ารับมาจากชายแดนไทยมาเลเซีย
มันเป็น
แต่นักอนุรักษ์ช้างไทยผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่า
มันก็จะ
นายดุลสิทธิ์สนิทวงศ์ณอยุธยา ออกมาเปิดโปงขบวนการนี้ว่าเป็นขบวนการที่ยังมีเจ้าหน้าที่รัฐเอื้ออำนวยอยู่เบื้องหลัง
แต่งาช้างตรงนี้เนี่ย ถ้าพูดแล้วเนี่ยถ้าออกมาเนี่ย เล็กกว่า
ซึ่งกระทำทั้งการลักลอบขนและขโมยของกลางที่จับยึดมาได้ เนื่องจากมีความต้องการในตลาดสูงและขบวนการนี้ทำกันอย่างเป็นเครือข่ายที่รับช่วงต่อกันในกลุ่มประเทศอาเซียน
การฆ่าช้างของเซาท์แอฟริกาเขาถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
เวลาเขาจะส่งงาช้างหรืออะไรต่างๆถ้าเข้ามาเนี่ย ถ้ามีเอกสารถูกต้องเนี่ยบางทีเนี่ย เราก็ไปยุ่งกับเขาไม่ได้แต่บางอย่างที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราสามารถยุ่งกับเขาได้เต็มๆคือจับได้
ครับ ครับ
ก็อย่างในกรณีนี้มันไม่มีที่มาที่ไปแต่รู้ว่ามาจากเซาท์แอฟริกา มันเข้ามาแต่ไม่มีคนระบายออกมันใช้เดี๋ยวนี้ใช้ตำรวจเก่ง
ครับ
ใช้ตำรวจแหละ
ครับ แสดงว่าต้องมีเจ้าที่รัฐในการเอื้ออำนวยช่วยเหลือ
มันมีครับมันมีหลายหน่วยงานครับที่เข้าไปช่วยเหลืออยู่
ครับ
เพราะว่า อย่าคิดว่าเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ย โง่หรือไม่รู้ไม่เห็นนะครับฉลา
ฮะ
ดมากๆรู้ทุกอย่าง
ฮะ
อย่างเจ้าหน้าที่หลายๆคนที่คุยกับผมเนี่ยเขาก็รู้ทุกอย่างแต่เขาทำอะไรไม่ได้บางทีเนี่ยก็เหมือนกับเข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตามเจ้านายกูสั่งกูจะทำไง
ครับ ครับ
มันมีเจ้านายโลภหลายคน
นอกจากการลักลอบค้างาช้าง นายดุลสิทธิ์ยังพูดถึงประเด็นของเสือโคร่งที่มีการเปิดเป็นสวนสัตว์ถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็มีส่วนโยงใยต่อขบวนการนี้ที่ไปเอื้ออำนวยต่อการค้าสัตว์ป่าข้ามชาติ
ที่แปลกที่สุดก็คือเมืองไทยไม่มีการจัดการที่ถูกต้องนะครับ คือการขออนุญาตตั้งฟาร์มเสือ ไปตั้งติดแนวขอบ เขาใหญ่ต้อง 2-3 จุด ไปติดได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
แล้วไม่เห็นเอาทำข่าวออกมาเลย
ครับ
ผมทำข่าวให้ก็ไม่เห็นทำข่าวออกมา
ครับ
ซึ่งหนึ่งต้องเข้าใจอย่างเสือป่าตัวหนึ่งเนี่ย วิสัยทำการหากินของมันเนี่ย
ครับ
200 กิโล ตัวหนึ่ง ลองนึกดู คุณทำเรเดียสจากเขาใหญ่ แล้ววงกลม200 กิโลเนี่ย มันติดขอบเขตชาวบ้านทั้งหมดอ่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เสือลงมาแล้วมาตั้ง ฟาร์มเสือตรงนี้เนี่ยมันอันตรายยังไง
ครับ
อันตรายคือตรงที่ว่าหนึ่งมันติดขอบป่าเลยมันติดป่าเลยนะครับแล้วก็
ครับ
คุณคงเคยได้ยินภาษาอังกฤษเขาเรียก pheromone pheromone ก็คือเป็นกลิ่
ฮะ
นของ เสือ
ฮะ
ที่เป็นเรียกว่าเป็นเสือตัวเมียเนี่ย
ฮะ
มันปล่อยฉี่ปล่อยอะไรต่างๆตอนที่มันมี heat เสือป่าจริงๆมันได้กลิ่นมันก็จะเข้ามา คุณสังเกตดูได้ว่าเสือที่เขาเลี้ยงในกรงเนี่ย มันมีแต่เพิ่มขึ้น มันเพิ่มได้ยังไงก็ในเมื่อเขาห้ามเพาะพันธุ์น่ะ
ฮะ
มันเอาเสือไทยมาผสม
ฮะ
โดยวิธีอย่างนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นในลักษณะที่อย่างที่ผมเคยให้ดู
ครับ
ฆ่าเสือ
ครับ
ไทยซะ
ครับ
นั่นคือวิธีของคนไทยที่ทำอยู่ตอนณขณะนี้
ครับ
และในช่วงต้นเดือนมีนาคมประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมไซเตสว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ครั้งที่ 16 นายดุลสิทธิ์บอกว่าเป็นการประชุมที่น่าจับตามองอย่างมากเพราะประเทศไทยกำลังถูกนานาประเทศตั้งเป้าให้เป็นศูนย์กลางของกระบวนการค้าสัตว์ป่าแห่งภูมิภาคเอเชีย ซึ่งจะมีการพิจารณาในการประชุมครั้งนี้ด้วย
เมืองไทยที่บอกเป็นเมืองที่อนุรักษ์สัตว์ป่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเสียไป
ครับ
และอีกหน่อยสมมุติว่าเราจะสั่งสัตว์ป่าจากเซาท์แอฟริกาหรือทั่วโลกเนี่ยมาเพื่อมาเข้าในซูเข้าในอะไรต่างๆหรือจะนำสัตว์ป่าบางอย่างที่เมืองไทยอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วในแถว Southeast Asia เพื่อจะเอาเข้ามาเนี่ยก็จะทำไม่ได้
ครับ
มันจะติดแง่ของไซเตสโลก
PaKaWaT Chomsri เดลินิวส์ทีวี รายงาน